สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เว่นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง EPEX นะคะ ก็คือชื่อเพลงเนี่ยที่ก็ไม่รู้
เย่
คือแบบมันเป็นภาษาเกาหลีนะตรงนี้อะเนาะแต่ว่าเคยเห็นชื่อภาษาอังกฤษอยู่แต่ก็คือจำไม่ได้คือมันยาวนิดนึง
อ่า
แต่ว่าพอจะไปแอบอ่านมาแหละว่ามันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับแบบกฎในโรงเรียนต่างๆ
อืม เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ปะ
ไปฟังกันดีกว่า เราทำของน้องๆมากี่ครั้งแล้วอะสองปะ
อันนี้น่าจะครั้งที่สองป่ะ
ฉันจำไม่ได้ว่าเราทำไปแล้วสองหรือว่ายังไง
บอลลูเยอะโอ้ทำไม่ได้
ทำไมจะทำอะไร
อยากเข้าเสียง พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
โอ้โอ้
ก็คือโคตรเท่
กรีด
น้องๆโตแล้ว
จริง
โอ้โห
โอ้
แล้วผมแดงด้วย
โห
โอ้
ดี โอ้โห เพลงติดหูเลย
ได้อยู่
น้องผมเทา ดี
ออร่าทุกคนในเพลงนี้คือแบบ
อืม คือน้องโตแล้วน้องไม่เด็กแล้วนะโอ้โห
อืม
โอ้ย ดี
และปวดด้วยจ้ะ
อืม
อื
อือหือ
ม
แต่ผมแดงอ่ะน้องผมแดงอ่ะ ก็ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอ
หล่อมาก
อืมโอ้ยแรงมาก damage อะ แท็กแท็ก
อ๋อ
โอ้
ชอบอ่ะดีอ่ะ
ย เพลงดีน้องก็ดี MV ก็ดี ชอบน้องคนนั้นน่ะน้องผมเทาน่ะ โอ้
เด็กเป็นพยาบาลแล้ว
น้องน้องน้องเจ็บอ่ะเธอ
เออเจ็บแล้วเป็นพยาบาล
ambulance ต้องเข้าแล้วนะ
กลายเป็นพยาบาลถ้าเป็นเราเป็นพยาบาลน้องน่าจะไม่รอด
น้องน่าจะตายเออ เราเป็นคนขับรถพยาบาลแป๊บนึงเอาขับรถไม่ได้ด้วย
อืม
อ๋อ โอ้โห เขาบินมาจริงๆนะผมเทา
damage แรงมาก แต่เท่กันสุดๆไปเลย
จริง
ดีว่ะ
เราทำโมเพลงนี้พวกนี้ไปกี่รอบแล้วนะ
หล่อ
จำไม่ได้ โอ้ยอยากดู stage เลยอ่ะ
ชอบตอนเนี้ย
อืม เร็วมากแต่ดีมากดี
หล่อมาก
อ๋อเราทำน้องไปครั้งเดียวนี่ว่ะ
ไม่
ใช่ค่ะเพลงเนี้ยเพลงเดียว จำไม่ได้ว่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเพลงเดียวหรือสอง
หล่อมาก
แต่คือ
เออเอ๊ะ
ดีอะ
อืม ดี
แต่รู้เลยว่าน้องดูโตขึ้นแล้วก็แบบ
โตกว่าเพลงที่แล้วอะ
เท่มาก
MV ดีจังอ่ะ
เพลงติดหูนะ
อืม
คือมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ฉันชอบเท่าไหร่แต่รู้สึกได้ว่าเอออันเนี้ยติดหูฟังได้อีกกลับไปฟังกลับไปดูได้อีก
นี่แหละสไตล์ฉันฉันชอบสไตล์แหละ มันดูมันดีแหละ
แต่ก็นั่นแหละเราไม่รู้ชื่อน้องๆเนาะ
ใช่ที่เขาเคยบอกเราแล้วหรือยังนะ
ไม่รู้ว่าทุกคนเคยมาบอกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือจำไม่ได้อยู่ดี
โอ้ซีบิมบัมในการจำก็คือน้อยมาก
แต่ครั้งนี้ก็คงทุกคนจะต้องน่าจะต้องมาบอกทั้งวงอะ
ใช่
เพราะว่าครั้งที่แล้วเราอาจจะแบบมีหวีดหนักบางคนหรือเปล่าแต่อันนี้คือทุกคนหล่อมาก
ใช่ใช่แต่ฉันก็ตาตรงน้องผมเทานะ
น้องผมเทา damage แรง
ใช่
แต่น้องผมแดงแล้วก็น้องคนที่
น้องผมทอง
อยู่ตรงเนี้ยนึกออกใช่ปะ
น้องผมทอง
น้องคนที่เป็นภาพปกอะภาพปกวิดีโออะ
อ๋อ เออคนนั้นแหละอืมดี มา
สายตาตอนน้องนี่แบบดี
เด็กสมัยนี้หน้ามีคุณแรกขนาดนี้เลยนะเออ
เนี่ยพอยิ่งแบบน้องๆยิ่งออกอัลบั้มมันยิ่งแบบโตยิ่งหล่อยิ่งเท่
ใช่
แล้วคือไงก็ไม่มีเงินเปย์
ใช่เราก็ต้องเบาๆบ้างเนาะเออ
ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของวง EPEX นะคะก็ลองเข้าไปฟังกันได้นะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย